พี่เอาลำโพงตัวหนึ่ง
ลำโพงนะ
จ้า
นี่เลยลำโพง
เอ้า มีผ้ายางกันฝุ่นพนัสด้วยเหรอ
มีสิเนี่ยเป็นอุปกรณ์มาตรฐานของพนัสเลยนะ
ผมเอานี่อันหนึ่ง
ได้เลย
สุดยอดไปเลย รถดูเท่ขึ้น smart จริงๆ
Ten years later.
เอ้า มาแล้วเหรอ ไหนลำโพง
นี่ไงลำโพง
อืม มานี่เลย นี่ต้องอย่างนี้
เอาเหรอ
ลำโพง เค ที เค ของพนัสล็อกสองชั้น คุณภาพเยี่ยมแข็งแรงทนทาน
Okay. Yeah.
สนใจสั่งซื้ออะไหล่ได้ที่เบอร์ ศูนย์ สาม แปด สี่ หก สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ถึง หนึ่ง ศูนย์ สอง